สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบสองของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลาชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับเวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิตอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมายเนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับพวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์ มาทำคลิปเพื่อเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากสื่ออะไรกับท่านบ้างในช่วงสามเดือนก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เอาละครับเช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่า คลิปแบบนี้เป็นเพียงคลิปสุ่มภาพรวมนะครับเพื่อดึงพลังงานดีๆไม่ใช่คลิปดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับดังนั้นแล้ว กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็ขอให้เก็บแต่พลังงานดีๆนะครับกลับไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะครับเอาละครับอาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เพื่อเช็คพลังงานก่อนนะว่าวันนี้พลังงานจะออกมาแบบไหน ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหานะขอให้เช็คพลังงานตัวเองว่าตรงไหมถ้าตรงก็เข้าไปรับฟังเนื้อหาต่อนะครับแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้วันนี้ มันเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะครับมันเป็นพลังงาน ความหวังมันเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทีนี้อาจารย์ขอขยายความนะ
พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้มันเป็นพลังงานแห่งการเกิดใหม่ หลายๆท่านนะครับในอดีตที่ผ่านมามันผ่านความเจ็บปวดมาเยอะแล้วนะครับ ผ่านความล้มเหลวมาเยอะแล้ว มีหลายท่านนะที่ขึ้นมาคือเพิ่งจะผ่านความเป็นความตายมาเช่น ผ่านจาก อะไรที่ เราเคยรักเคยหวงมากที่สุดที่มันเจ็บปวดทรมานต้องทนคิดถึงมากที่สุดแต่ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้ว หรือใครหลายๆคนนะครับเคยตกงานเคยล้มละลายแต่มาถึงวันนี้ก็ทำใจได้แล้วว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คือพลังงานจะมาประมาณนี้ในวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามพลังงานที่ท่านขึ้นมาที่ท่านอยากจะสื่อวันนี้คือ ท่านอยากจะให้กำลังใจนะว่า อยากให้ตัวคุณนะครับมีพลัง ให้มากกว่านี้คือตอนนี้คือเริ่มมีพลังก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก่อนสิ้นปีนี้คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณใจฟู นะครับนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่ท่านอยากจะสื่อในวันนี้นะครับอาจารย์ไม่ขอเอ่ยพระนามนะ นะครับว่าเป็นพระองค์ไหนบ้างก็คือให้ท่านรู้ว่าเออ ท่านบูชาองค์ไหนอยู่ก็คือองค์นั้นแหละนะครับที่พลังงานขึ้นมาว่า สื่อให้คุณมีกำลังใจนะครับทีนี้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ ขอให้ตั้งใจและใส่ใจ อย่าคิดถึงแต่อดีตที่มันผิดพลาดอย่าคิดถึงแต่อะไรที่มันล้มเหลว ให้คิดว่าไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราไปจีรังแม้แต่ร่างกายเราเอง อย่าเอาเวลาอย่าเอาพลังงานไปเสีย เปล่าๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่มันผ่านมาแล้วเช่น ก็ยังเศร้าเหงาหงอยยังเสียใจอยู่ในอดีตที่ฉัน ที่คุณเคยรวยเคยหาเงินได้เดือนหนึ่งหลายๆแสนหลักล้านแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยรถก็ไม่มีเดินยึดบ้านก็ไม่มีเดินยึด อายเพื่อนอายครอบครัวอายพี่อายน้องไม่กล้าสู้หน้าใครไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะครับนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกว่าอย่ายึดติดกับวัตถุสิ่งของนะครับทุกอย่างมันมีเวลาของมัน มันมาได้มันก็ไปได้ เหมือนเช่นที่คุณเคยมี และมันก็หายไป และวันนี้ท่านอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับว่าเมื่อมันไปได้มันก็ต้องกลับมาใหม่ได้ มันอาจจะเป็น สิ่งที่กลับมาแล้วทำให้คุณมีความสุขสิ่งที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนี้นะครับมันคือความหวังมันคือโอกาสมันคือ สิ่งดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะเจองานที่ใช่ หรือเจออะไรที่มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณจะต้องเดินตามเส้นทางที่คุณอยากจะเป็น และคุณจะมีความสุขจริงๆ หลายๆคนนะเคยเป็นพนักงานประจำเขานะครับ โดนไล่ออกจากงาน เสียเขาเรียกว่าเสียความรู้สึก เฟล ไม่อยากทำอะไรต่อและอายเพื่อน ทั้งๆที่แบบเราก็ทำงานดี ทำไมอยู่ๆโดนไล่ออกจากงาน อะไรเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า กัลยาณมิตรหรือตัวท่านนะครับ ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีสติแล้วตั้งจิตตั้งใจนะครับ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านดลบันดาลให้ตัวคุณนะครับ จงมีความคิดไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับ และอย่างหนึ่งสำคัญเลยพลังงานขึ้นมาวันนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่าน อยากให้คุณนะครับ ทำอะไรก็ตามนะครับ ให้มีความมุ่งมั่น ให้มีความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะทำ และคิดถึงความสำเร็จปลายทางจริงๆ อย่าทำเล่นๆ ให้รัก ให้ทำแล้วคิดถึงว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะก่อประโยชน์ให้กับสังคม มันจะก่อประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง มันจะก่อประโยชน์ให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก สิ่งนี้แหละไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไร ไม่ว่าจะเป็นการทำช่อง YouTube การทำมาค้าขายอะไรก็ตามนะครับ ที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านจะช่วยหนุนนำ ทำให้คุณมีชะตาที่ดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกครั้งนะครับ ท่านอยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อว่า มันก็ท้อมานานแล้วนะ เป็นครึ่งปีเป็นปีแล้วนะ ท่านอยากให้คุณลุกขึ้นมารักตัวเอง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว เพราะท่านพร้อมที่จะ support คุณนั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นพลังงานดีๆที่อาจารย์สุ่มได้วันนี้เอามาฝากกันนะครับ ตามที่บอกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ หรือใครอยากดูดวงเป็นรายเดือน ก็จะมีคลิปแยกเป็นหัวข้อเป็นรายเดือนไป อันนั้นก็ไปไล่ดูนะครับ เอาละครับ กัลยาณมิตรฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะมีกำลังใจช่วยเติมกำลังใจให้ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกดียิ้มได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะ เพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของคุณนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตขึ้นมาสักนิด มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาก่อนสิ้นปีนี้ขอให้ผ่านพ้นสิ่งที่มันแย่ๆ สิ่งที่มันทำให้อึดอัดใจนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ